สวัสดีครับ วันนี้พอดีจะมาถ่ายคลิปนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรนะฮะพอดีพระเข้ามาในกระทรวงสาธารณสุข เห็นว่ามีสมุนไพร ที่ บ้านเราก็มีนะฮะก็เลยว่า ลองมาถ่ายทำให้ดู นะว่าบ้านเรานะ่ะยังมีอยู่หรือเปล่า บางคนน่ะ โค่นทิ้งไปแล้วตัดทิ้งไปแล้วก็มี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ นี่นะฮะ ให้เราดูครับมันมีอะไรบ้าง นะครับ นี่นะฮะ แพทย์ทางเลือก ดูก่อนนะครับ ต้นตาเสือนะฮะ สรรพคุณเนี่ย เปลือกต้น กล่อมเสมหะขับโลหิตเนื้อไม้แก้ธาตุพิการแก้ท้องเสีย ตาเสือนะมันเป็นต้นใหญ่นะฮะ เป็นต้นใหญ่ครับ ตามป่าตามอะไรก็ยังเห็นอยู่นะตามดง ตาเสือ มาดูอย่างอื่นดูดีครับมีอะไรบ้าง นี่ครับ อันนี้ชะเอมป่านะครับ ชะเอมป่าก็คือ สรรพคุณเนี่ยมีรากนี้เป็นยาระบายผลขับเสมหะ เนื้อเนี่ยแก้โรคในลำคอ ก็คือแก้ไอแก้ขับเสมหะนะครับ เนี่ยต้น จะเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นพุ่มนะฮะเหมือนว่าเป็นพุ่มเป็นเครือนะฮะ เหมือนเป็นไม้พุ่มผมว่าใบมันก็ เป็นสีเขียวเป็นพุ่มเป็นเครือเขาเรียกว่าเป็นเครือนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าใครเจอก็ควรจะปลูกไว้นะครับเขาเรียก ชะเอมป่า ที่เขาติดป้ายไว้ อันนี้ก็น่าจะ ใครพบใครเห็นก็ ปลูกไว้นะฮะ จะไปตัดทิ้งหรือว่าโค่นทิ้ง วันนี้ก็ดูสองอย่างก่อนนะครับ เพราะว่าจะต้องไปธุระมีอีกอย่างหนึ่งอยู่ใกล้ๆ อันนี้ยิ่งคุ้นๆเลยนะครับ ตัวนี้กระโดน ต้นกระโดนอ่ะดอกเนี่ยบำรุงกำลังหลังการคลอดบุตรเปลือกต้นแก้เคล็ดเมื่อยผลช่วยย่อยอาหาร เนี่ย กระโดนเนี่ยก็คือนี่แหละ แต่บ้านเราก็กินยอดมันกับป่นกับน้ำพริกกับป่นกับแจว กินได้นะต้นกระโดนตำหมักกระโดนใส่มดแดงนะเอาหั่งมดแดงมาคั่วใส่นั่นเนาะโอ้ยมันแซ่บปานหยังโอเค วันนี้ก็กรอบฮะข้องใจต้นกระโดนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้นถ้าเรากินกันนี่เราไม่ได้รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะกินก็แค่ว่ามันอร่อยแต่จริงๆแล้วมันประโยชน์มันเยอะนะครับต้นกระโดนเนี่ยอย่าไปตัดทิ้งโค่นทิ้งนะอยู่บ้านอยู่ตามไร่ท้องปลายนาเราเนี่ยมีประโยชน์มากเลยแก้เมื่อยผลนี่ช่วยย่อยอาหารผลก็กินได้นะปกติแล้วเอาปลาหัวหมาหรือว่าปลาใส่เป็ดใส่ไก่ใส่วัวใส่ควายเนี่ยเวลามันจะลงกินของปลูกของฝังเรานะครับโอเคนะครับวันนี้ดูแค่3ชนิดก็พอนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะมาดูจะถ่ายดูอย่างอื่นที่จริงมันก็มีเยอะอยู่นะครับขอบคุณครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับถ้าหากว่าดูแล้วมีประโยชน์เห็นว่ามีประโยชน์มีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ